สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี YouTube Live ครับตอนนี้ เป็นการทดสอบโลกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อวานลองเทสดูแล้ว ดันลืมเปิดเป็น Public นะครับ แต่วันนี้ลองอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ผมอยู่ที่ผาแต้มอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนักท่องเที่ยวก็เยอะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ไม่มีแดดนะครับ แต่ว่าร้อนอบอ้าวมากครับ ให้ดูโดยรอบชาเอครับแต่ไปดูคลิปเต็มกันนะครับ ในช่องแล้วว่าไปเที่ยวไปเที่ยวข้างล่างมาแล้วด้วยถ้าไปดูจิตรกรรมภาพที่ผนังนะครับ ซึ่งก็สวยมากเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าใครจะดูนะครับ ไปติดตามดูในช่องก็แล้วกันครับ ตอนนี้ไลฟ์เราจะให้ดูข้างบนอันตรายหน้าผาสูงชันนะครับ สูงชันมากครับฝั่งทางนู้นครับ แม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ทางโน้นเป็นเนินเขาที่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ ส่วนด้านล่างหน้าผาตัวนี้ยังเป็นของประเทศไทยเราอยู่นะ โอ้แม่เจ้าเห็นไหมครับ แม่น้ำโขงสีก็จะขุ่นเฮ้ยดูมีเรือด้วย มันไกลมาก <laughs> โอ้โหวิ่งทวนน้ำลงไปเฮ้ย
อรุณ
มีสองลำแล้วครับหลายลำด้วยนะ
วันนี้เขามีโปรพิเศษนะวันนี้นะ
โอ้โหโน่นโน่น
โดดฟรีหนึ่งครั้งโดดครั้งที่สองปรับห้าร้อยบาท
นั่นนะ
เออโดดโดดได้เลยไปดูไปเบื้องล่างที่ชายข้างบน
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะครับ เราจะไปต่อที่ผาโศกแล้วก็ไปค้างคืนที่ผาชนะใด ไปดูตะวันขึ้นเป็นที่แรกในวันพรุ่งนี้นะครับเดินไปดู
เออ น้ำแรงนะ
ระวังผึ้งเราก็จะเดินไปเรื่อยๆตามหน้าผา ซึ่งแบบมันชันมากเลยครับ ไม่มีอะไรกั้นต้องระมัดระวังกันด้วยตัวเองนะครับ สัญญาณโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ผมใช้ True นะครับ ที่นี่บอกเลยว่า ไม่รู้อะก็สามารถไลฟ์ได้อะก็คิดดูแล้วกันว่า <sighs> มันจะยังไง เย็น เย็นมากครับ สภาพร่างกายปรับไม่ทันตอนนี้แบบร้อนอบอ้าวนะครับ หลงหลงดอยด้วยนะครับ ที่นี่เขาที่นี่ไม่มีมงนะครับ ได้มงหลงดอยมาจากไหน นี่ นี่ ครับ ดูหน้าผาด้านนี้โอ้โหคุณดู ว้าว เป็นหินนะครับแต่มีต้นไม้ขึ้นมาได้ โอ้ตาบอกเลยนะ แล้วก็เราก็ใช้ไม้เซลฟี่ยื่นไป ดู โอ้ <laughs> มีคำเตือนว่าอย่างไร นี่ครับ ก็มีคำเตือนทุกจุดนะครับยังไงเราก็ เชื่อฟังคำเตือนนะครับตามป้ายที่จุดต่างๆที่เขียนไว้ด้วยแล้วกัน โอเคนะครับให้ดูแค่นี้แล้วกันสมมติว่าใครอยาก ติดตามว่าทริปนี้ผมไปตรงไหนยังไงมาบ้างนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามต่อกันใน ช่อง YouTube ของผมด้วยละกันนะครับ สวัสดีครับ